สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาแพ็กการ์ดให้ลูกค้ากันนะ คือพี่ป.3 ที่โรงเรียนเราอะเขาสั่งการ์ด2ใบแต่ว่ามันจะหมดแล้วเราก็เลยแถมฟรีให้ใบหนึ่ง เดี๋ยวเราจะเอาไปให้พี่เขาวันจันทร์นะทุกคน เราขายอันละ5 บาท อุ้ยทำไมมันไม่ติดอ่ะ เดี๋ยว โอเค มาเตรียมถุงกันก่อน อยู่ใส่วะ นี่ไง กับแผ่นจั่วนะทุกคน นี่ก่อน นี่ มา เปิดก่อน
อ่ะเอาไป
นี่นะทุกคน
เกล น้ำลูกน้องเธอหมดน่ะ
ค่อยเติมก็ได้
เขาเล่นกับใครเขานะ ก็พุ่งหนีแม่แล้วก็พุ่ง ของขวัญจับฉลากของน้องเกลอ่ะ ขั้นต่ำ100
แต่ว่าจะเอาเกิน100ก็ได้ ครูบอก
ก็เอาแค่100นั่นแหละให้เหมือนเพื่อน
เราจะเอาสีชมพูนะทุกคน ก็มีสติกเกอร์แมวด้วย แต่ว่าเอาไว้ก่อน
อืม
พี่เขาเอาอันนี้แล้วกัน นี่ แล้วก็เอาสกอตเทป สกอตเทปอยู่ไหน หาก่อน มีลูกค้าคนแรกคือดีใจมาก ของแถม ของแถม สติกเกอร์เรามีเยอะ ไม่เป็นไร พอทนอยู่ นะจ๊ะ สติกเกอร์แมว เอาเป็นอันไหนดี เป็นสองอันนี้ ของที่เราเอาไปให้เพื่อนตอนนั้นอะแต่ว่าอันนั้นเราให้เพื่อนฟรีไง เพราะเป็นเพื่อนสนิทสนิทแบบไม่สนิทบิดหมดไม่ใช่หยอกเล่น เราให้ฟรีเลยนะคะอันนั้น มาเลย เอาอันไหนดีให้พี่เขาเอาติ๊กเกอร์มาก่อน สติ๊กเกอร์ นี้ หนึ่ง ก็ อันนี้ถูกละ เดี๋ยวเก็บก่อน มันอาจจะมีบางอันที่หลุด QC นะทุกคน โอ้ย เก็บยากจัง ว้าย นี้มันหล่น เก็บก่อน เดี๋ยวหาย โอเค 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 เดี๋ยวมาดูของแถมอีก แถมมีเยอะค่ะ ของแถม มีเยอะแบบมาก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 อันนี้เราจะเขียนติดชื่อไว้นะทุกคนว่าของพี่นิกป.3 วางไว้ก่อน ก็อันนี้ โพสอิทเราไม่ให้ด้วยกันเนาะ อุ้ย อันนี้ก็เป็นของแถมด้วย อันนี้ก็เขียนชื่อว่าพี่นิก โอเค ก็คือแบบ ของแถมมันเหลือๆไง นี่ด้วย เราจะไม่ให้เต่านะทุกคน เราจะให้น้องหมู ซาลาเปาหมู ของซื้อของขายเนาะ มา จะใส่ถุงกันเลย เบี้ยวมานึง เอาตัวเอกใส่ลงไป ก็เอาการ์ดมา ต้องขายลูกกิน <laughs> โอ้ my god โอเค แปะไว้ข้างหลัง ก็เอาสกอตเทปมาติดอีกที
เดอะลิฟวิ่งเพชรเกษมอยู่ตรงไหนครับ
ปากกา ปากกา
โอ้
เอาปากกาสีชมพู พี่นิก ป3/1
เดอะลิฟวิ่ง
10 บาท ไม่ใช่ พอถึงวันจันทร์แล้วเอาไปให้พี่เขา พี่เขาอึ้งเลย เฮ้ย นี่10 บาทหรือ20เนี่ย ของแถมเยอะจัง อึ้งกันเลยทีเดียว ใครอยากอุดหนุนอุดหนุนได้นะ แต่ว่าเราไม่ได้เปิดแบบออนไลน์นะทุกคน นี่ พี่นิกป3/1 10 บาท นี่10 บาทนะเนี่ย ถ้า20จะขนาดไหนก็เชียว อุ๊ย ลืมใส่อันนี้ให้พี่เขา โอเค นี่ ได้แล้ว
โอ้
เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน เรามีอะไรจะบอกนี่ อันนี้เก็บไว้ก่อน พ่อเราได้มาทุกคน นี่ เป็นกระจกนะทุกคน นี่ มีหวีด้วย <laughs> อาจจะมืดๆหน่อยนะในกล้องอะ โอเค แล้วก็จะเก็บใส่ถุงไว้เหมือนเดิม เดี๋ยวว่าวันจันทร์ที่เราอ่ะจะเอาหวีไปให้เพื่อนด้วยนะ เป็นกระจกแบบนี้แหละ แต่ว่าต้องรอก่อน ว่าจะได้วันไหน โอเค ของสำหรับพี่นิกเสร็จแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย